ากจะได้ตัว Nahida เนี่ยเข้าไปเล่นไว้ในปาร์ตี้นะครับ เราก็เลยจะมาลองเปิดหากัน โดยที่ตัวนี้ไม่มีการันตีแถมยังไม่ได้เปิดเลยด้วย ดูกันนะครับสิบ roll แรก
ใครเขาเปิดโดนการันตี
ไม่ได้เปิดนาน ทองเลยหรือเปล่า Easycard เติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะฮะ และวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Genshin Impact กันอีกแล้วนะครับ หายหน้าหายตากันไปนานนะครับ นึกว่าพวกเราเลิกเล่นกันไปแล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับ ก็เลิกกันไปส่วนหนึ่ง <laughs> แต่ก็ยังมีเพื่อนๆที่เล่นอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ก็ยังเป็น ไอ ดี ของผมเองนะครับ แต่พอดีมีเพื่อนที่เขาเล่นต่อให้ วันนี้พอดีเพื่อนของผมอยากได้กาชาตัวใหม่ที่เพิ่งเข้าตู้มาพร้อมกับ patch เมืองซูเมรุเลยนะครับ
Wherever in this world I roam,
นั่นก็คือ ตัว
I carry memories of my home.
เทพของเมืองซูเมรุนั่นเองนะครับ แต่น้อง คือชื่อว่าอะไรเรามาลองดูกันนะครับ
This blade.
นั่นก็คือ
It is the last link I have to the land of
น้อง Nahida นะครับนี่ตัวเล็กน่ารักมาพร้อมกับสื่อเวทคู่ใจที่เป็นตะเกียงที่บอกว่าโอ้โหอาวุธนี่ก็ค่อนข้างน่ารักกันเลยทีเดียวนะฮะแต่วันนี้เราจะมากันแบบสบายๆนะครับ ไม่ได้มาถาโถมอะไรกันมากเพื่อนผมอยากจะได้ตัว Nahida เนี่ยเข้าไปเล่นไว้ในปาร์ตี้นะครับ เราก็เลยจะมาลองเปิดหากัน โดยที่ตัวนี้ไม่มีการันตี แถมยังไม่ได้เปิดเลยด้วย จะมาลองเปิดดูนะครับว่า แปดสิบ roll ในวันนี้เนี่ยจะทำให้เราได้น้อง Nahida ไปหรือเปล่านะครับ ประมาณนั้น และแน่นอนเปิดนี้ต้องมีเพื่อนๆมาให้กำลัง
This scenery is wonderful.
ใจ ส วัสดีคนดูหน่อยครับ
Surely enough to convince anyone to
สวัสดี ครับ
ครับ
become a wanderer.
มาตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองซูเมรุกันแล้วนะครับ
ลุยลุย
นี่เพื่อนๆเราจะเปิดกันตรงไหนดีแม็กมอส
เราต้องไปจุดสูงสุดอยู่แล้ว
เฮ้ย สูงมันหนาวนะ
ขึ้นไปเลย
เราต้องปีน
สูงมันหนาว
ต้องปีน
อืมตอนนี้ต้องอยู่ว่าเราอยู่
จะเปิดเทพ
เหมือนเราอยู่ที่รากต้นไม้ของตรงกลางซูเมรุซิตี้เลยนะครับ
อยู่ในเมือง เออ
เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปให้สูงกว่านี้อีกสักหน่อยแล้วกันนะว่าไปได้สักประมาณไหน แล้วเราจะลองลุยกาชากันเลย เดี๋ยวนะแล้วนี่แม็กก็อยู่นะครับแม็กตอนนี้เป็นคนที่เล่น ไอ ดี ผมอยู่เป็นไงแม็กอยากได้ตัวนี้มันเก่งเหรอหรือยังไงหรือมันน่ารัก
เก่งด้วยน่ารักด้วย
อืมตั้งแต่ตัวออกมาเหมือนว่า
หลักๆคือน่ารักกันแหละ
หลักๆน่ารักเฮ้ยเห็นแต่
หลักๆที่ต้องเปิดเพราะเป็นเทพไม้นี่แหละ
<laughs> แต่เหมือนเห็นใน trailer เหมือนมันมีร่างโตด้วยปะ
มีด้วยเหรอมีเหรอ
เห็นเห็นเหมือนมีภาพ preview มาไม่แน่ใจ
ไม่เห็นเลย
อาจจะเป็นแค่ trailer ตอนแบบเป็นร่างเต็มอะไรอย่างนี้ โอ้โห
อ้าวล่วง
ไม่ไม่ตั้งใจเปลี่ยนตั้งใจเปลี่ยนต้นไม้อยู่แล้ว ไม่ได้เล่นนานแต่ฝีมือยังคงเทพเหมือนเดิม
อ๋อ
The wind knows.
เหมือนจะเป็นร่างเก่า
อ๋อเป็นร่างเก่าใช่ไหม
ไม่คือเทพไม้มันมีต้องบอกว่ามันมีเอ่อสองตัว
เออ
คือตัวแรกอ่ะจะเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วก็ไอตัวเนี้ยที่เราจะเปิดเนี่ยเป็นเทพไม้ที่มาใหม่
อ๋อ เป็นคนปัจจุบันอย่างเงี้ยเหรอ
ตามเนื้อเรื่องตามเนื้อเรื่องใช่เป็นเทพตัวปัจจุบันถูกต้อง
อ๋อ เป็นเทพไม้คนปัจจุบันเป็นคนละคนกันเลยนี่เอง
จะจะเป็นคนละตัวกัน เออจะเป็นคนละตัวกัน
อ๋อโอเค อ๋อ นี่สูงเกินแล้วอ่ะ เขาไม่ให้ขึ้นสูงกว่านี้ว่ะ
เออ
ไล่ตายแล้ว
นี่คือจุดสูงสุดแล้ว เราจะซัดกันตรงนี้เลยไหม
ได้เวลา เราก็ซัดกันตรงนี้เลย
เออตรงนี้เลย อย่าล่วงก็พอ
ไหน เออ ล่วงไม่เอานะ
<laughs>
มาดูกันดีกว่านะครับในเมื่อหลุดเลทได้แล้วก็ก็ไม่มีเปิดโลไว้เลยนะ
จะเป็นสูตร
ต้องมาดูว่าจะได้เร็วไหม ถ้าได้เร็วอาจจะไปต่อ ถ้าไม่ได้ไม่เร็วก็อาจจะจบแค่ที่ตัวนะครับ มาลองลุ้นกันเลยดีกว่า
อืม
เอาสักกี่โลดี แม็กมอสวันนี้ ระดับเราสิบโลออกเลยดีไหม
เอาสัก สิบโลก็ออกแล้วเกมมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
โลออกเลย
อ้าวมาลองดูกันนะครับ
อ่านั่นแหละ
สิบโลแรก
ใครเขาเปิดคนการันตีอะ
ไม่ได้เปิดนาน ทองเลยหรือเปล่า
อะไรก็ได้ตีดาวอะไรก็ได้ยกเว้นเบนเน็ต
<laughs>
โอ้โห ไอ้แบ็คมึงพูดอ่ะ
เบนเน็ต ซี หก วะเนี่ย
เฮ้ย ไม่เอาดิ
เอียตีตีสิบแปดแล้วมั้งเนี่ย
<laughs>
แบนเน็ตไอดีกูน่าจะเกินสี่ยี่สิบไปแล้ว ถ้าจะเอาจริงๆอ่ะ
อืม
เฮ้ย มา รอบแรกก็
ชิมลางก่อนชิมลางก่อน
ไปก่อน ชิมลางไปก่อน ก็ถือว่าปกติ
สิบโลแรก
เรื่องเกลือไม่ใช่เรื่องแปลก
น่าปก
เรื่องเกลือไม่ใช่เรื่องแปลก ดวงดีนี่สิบแปด
กดหลอกกดหลอกกดหลอกเอ้ยจะเอาตัวนี้ดีไหมนะ
กดล็อก เอ้ย จะเอา เอ้ย จะเอา กดปุ๊บ ปึ้ง โยอิมิยะออก
ลืมเปลี่ยนหน้า
มาดู ยี่สิบ โลที่สองกันเลยดีกว่าครับ แหม ไม่ได้กาชานานมันอยู่เหมือนกัน สีทองเลยหรือเปล่า
เอ้ย
ปึ้ง
ยังดื้ออยู่เขาเรียกว่ายังดื้ออยู่
อย่างน้อยก็ไม่ใช่เบนเน็ตนะแม็ก
อืม
เออ
ครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยสีดาวเราไอตีเรามันเต็มอยู่แล้วอ่ะ ช่วงแรกก็เติมไปหนัก
อย่างน้อยอย่างน้อย
นี่
เออไอ้
โนเอลก็อดีตเมน
สี่ดาวสามตัวนี้น่าจะเต็มหมดแล้วมั้ง
สีดาวสามตัวนี้เต็มหมดแล้วไม่น่าไม่น่ามีเหลือ
อืม
อืม
แหม่สับ
อดีตเมน
ไม้ไม้ต้นนี้ไม่ดี ไปกิ่งนู้นดีกว่า
เปลี่ยนกิ่งเปลี่ยนกิ่ง
เออเปลี่ยน
เปลี่ยนกิ่งหน่อย
เปลี่ยนกิ่ง
เปลี่ยนกิ่งหน่อย
ดิ
เปลี่ยนกิ่งหน่อยเปลี่ยนกิ่งหน่อย
อ่า เปลี่ยนกิ่งหน่อยสูงกว่าเดิมอีกนิดนึง
เอามากิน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 
ทำไม
มา
อ่าอ่าอ่า
มันมันไม่ดังใช่ไหมเลยต้องเปลี่ยนกิ่ง
เฮ้ย
อืมฮะ
ฮะ เล่นมุกมา
ฮะ
เปล่าเปล่ากดกดต่อไปเลย
ไม่ถามเพื่อนๆเลย
อืม
โลสามสิบเลย
<laughs> ไปนะครับ โลที่สามสิบนะฮะ สีทอง สีทอง
ทองไปดิ
โอ้โห ไม่เล่นนานเกลือเหมือนเดิม
โอ้โห
ไอ้ห่า มีอาวุธ
เข็มจริง
ไม่เคยออกเร็วกับเขามั่งเลย
มีอาวุธใหม่ๆบ้างปะวะ สีดาวเนี่ย
นี่มี
ๆมีแต่ส่วนใหญ่หลังๆมันแจกอะมันแจกค่อนข้างเยอะ
มีอยู่ใช่ไหม อ๋อ
อืม
แจกเหมือนกับกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
โถเอ้ย มาย้ำ และก็ย้ำไปก่อน สี่สิบไปเลยดีกว่า ท้อง ท้องท้องโอ้โห
สแมัชดีสแมัช
เอ้ยเต็มกราฟแน่แน่
เฮ้ยใจไม่ดีเลยครับ
อ้าวเลเซอร์ยังไม่เต็มเหรอวะ
เฮ้ยเต็มแล้วดิไม่มีทาง
คืออะไรอ่ะ
เลเซอร์เหรอวะ
เลเซอร์ยังไม่เต็มแน่เลย
ไหนอุ้ย ได้ยังไงอ๋อเราอันสุดท้าย
นี่ไงดาวสุดท้ายพอดี
กูเกลือขนาดนั้นเลยเหรอวะเลเซอร์ไม่เต็ม
เฮ้ย ว่าต้องต้องเอาคาซึฮะออกว่ะคาซึฮะมันเรียกไม่มาเลยว่ะ
งั้นเอาใครอะ
เออเลยเปลี่ยนตัวดิ
ต้องเปลี่ยนเป็นโคเล่โคเล่อะ
ธาตุไม้เหรอนี่ธาตุไม้ตัวใหม่เหรอ
ตัวใหม่ตัวใหม่แพทใหม่
เออ มาที่ไหน
มามาเอาเด็กสาวมาเรียก
กด skill ก่อนกด skill ก่อนนี่กด skill ก่อนค่อยเรียก
ห้าสิบ
เย็ดโด
เออต้องพิสูจน์ก่อน
กด skill เดี๋ยวได้ล่วงนะมึง
เฮ้ยไอ้บอสถ้ากูล่วงทำ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไง ไอ้บอสไอ้เวนล่วงมาปีนใหม่นะมึง อันนี้โลที่เท่าไหร่โลที่ห้าสิบ
ไป ย้ำย้ำไปก่อน
โลที่ห้าสิบไปต่อครับ ขอทองเลยก็แล้วกันขอทองเลยแล้วกัน อือหือเกลือ
โอ้โหเฮีย
แสงมันเหมือนจะทอง
เกิน ไอ้จัดเลเซอร์
อืม
กูว่าแม่งชนการันตี
เฮียแมวดิ
เฮ้ย
มาทรงเนี้ยกูบอกเลยเจ็ดสิบไม่ก็เจ็ดสิบห้า
กู
นี่หกสิบใช่ไหม
หกสิบแล้วนี่
อันนี้หกสิบนะไปดูก่อน
อันนี้หก
หกสิบเออ
ทองได้แล้วทองได้แล้วโอ้โห กูว่าเต็มกราฟ
โอ้โห
เต็มกราฟแน่ๆ
อือหือ
แล้วเบนเด็ดด้วย
ไม่แล้วคือตามสถิตินะ มานานๆขนาดนี้นะเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลย
หลุดเลยดิ
เฮ้ยมึงพูดอย่างนั้น
นี่อันนี้เท่าไหร่อันนี้เจ็ดสิบใช่ไหมถ้าออกอันนี้ถือว่ายัง safe safe ถ้าหลังเจ็ดสิบนี่ต้องกดทีละ roll ละ
เออ ใช่
ไป เจ็ดสิบออกมาตรงนี้
เจ็ด
จบเรื่องจบราว
เจ็ดสิบ
จบเรื่องจบราว
โอ้โห
โอ้โห เงย มึงเอ้
เต็มกราฟอีกแล้ว
ย โอ้ไม่ได้เปิดอย่างนานเกลือเหมือนเดิมเลยอะ
เจ็ดสิบแล้วเหรอ
เจ็ดสิบแล้วต่อไปเจ็ดสิบเอ็ดเออต้องทีละโลแล้ว
ไปทีละโลไปทีละโล
เพื่อนแม็กก็ได้เก็บไว้ลุยตัวต่อไป
โคตรเสี่ยง
อุ๊ยตาย
บอกเลย
เจ็ดสิบเอ็ดก็ยังไม่มา เจ็ดสิบสองไหมครับ เจ็ดสิบสองครับ เฮ้ยทองทองเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสอง
มาแล้ว
เอ้ย
เจ็ดสอง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ถือว่าดวงดี
Nahida มาแล้วนะครับน่ารักแบ๊วแบ๊วอย่างนี้
เจ็ดสิบสองว่ะ
เอฟเฟกต์ อลังการนะเอฟเฟกต์อลังการ
ไอ้นะ
เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยครับ
ขอดูน้องหน่อย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาน้องออกมาชมกันหน่อย
โอ้โห
ปึ๊บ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  ไหนดูซิน่ารักขนาดไหน
อ๋อ
เฮ้ยตัวแม่งโคตรน่ารักเลยว่ะ
เออระหว่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอตัวเล็กๆอีกตัวชื่ออะไรนะ
เอ้ย
ตอนนี้ตอนนี้ขอ
ระหว่างพวกชี้ชี้
ขอลงขอลงไปที่พื้นเลยแล้วกันนะให้เพื่อนๆดูก่อน
โลลีอะ
ถ้ากระโดดกระแทกลงไปตายปะเนี่ย
เอาตายสิพี่
ตายดิ
ไปไปไปลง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  โอ้โห
อือหือ
เอาว่ะ เอาว่ะ
อื
ไหนลองดูซิ
ม
โอ้โห โคตรแบ๊วเลยอ่ะ น่ารักจัด
แบวจัด
คือแบบ
ซูมซูมซูม
ระดับเทพไม้
ดูดิ
ซูมหน้าหน่อยซูมหน้าหน่อย
เอ้าโอ้โหเหี้ยแบ๊วแบ๊วจริง แบ๊วเกินอ่ะ
อีอีหน่อยกดอีกครั้งหน่อย
นี่ เป็นล็อก skill สามารถล็อกล็อก
เฮ้ย
target ที่ตัว monster ได้ แล้วก็ล็อกในการเก็บของได้ด้วยระยะไกลใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด
โอ้โห
ใช่แล้วอ่านใจ เอ็น พี ซี ได้ด้วย
โอ้อ่านใจ เอ็น พี ซี ได้ด้วย
อ่านใจ
ใช่
ถ้าอ่านใจ เอ็น พี ซีได้นี่
ไปลองเลย
เดี๋ยวมี quest อ่านใจให้กูอีกปะเนี่ย
อืมอืมเออแต่ต้องเป็น เอ็น พี ซี ที่กดคุยได้นะ
อ๋อ แต่วันนี้เราน่าจะไม่ได้เปิดสื่อเวทให้ดูนะครับ เราน่าจะเอาตัวละครมาเก็บไว้ก่อนให้เพื่อนๆดูว่าเราก็ยังอยู่นะ ถ้าเกิดยังชงยังชอบเราก็จะมาเปิดให้ดูอีก ตัวต่อไปที่แม็กเลงไว้น่าจะเป็นตัวอะไรนะ
สการามุชคราช
กาดมุดนะ โอเค เจอแน่มาแน่
ใช่แต่เดี๋ยวน่าน่าจะเปิดเลล่าด้วย
เฮ้ย
ตู้หน้า
โอ้โห ดูดิ
เฮ้ยของจริง
ชิงช้า ชิงช้า โอ้โหเนี่ยตัวแม่งโคตรน่ารักเลยว่ะ
เกินไป
อืม แต่วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
ของดี
ไม่หลุด rate ไม่หลุด rate ได้มาแบลโชว์เพื่อนๆไปทีอ่าแต่แปลว่ารอบหน้านะครับ
ไม่ รุ่นเน็ตรุ่นแล้ว
ที่เราจะมากดสกาดมุดกันแปลว่ามีโอกาสหลุด rate ได้แล้วนะ อันนั้นจะยิ่งตื่นเต้นเหมือนเดิมเหมือนกับรอบนี้แหละ แต่ทีนี้เราต้องฟาร์มเพชรมาเยอะหน่อย วันนี้ก็คงประมาณนี้แหละครับ ได้เฮฮาได้กาชากันสนุกพอสมควรแล้ว ยังไงวันนี้
โอเค
ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามให้ช่อง MellowMae ด้วย แล้วถ้าอยากดูกาชามันๆอีกก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ ยังไงวันนี้บ๊ายบายครับ เจอกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ